โหของบานเลยว่ะ
มีคนเก็บของด้วย
เฮ้ยเก็บได้ไง
<laughs> ช่วยเก็บไปเฉยมั้งคงคนดีละ ช่วยเก็บให้มันไม่พ้นทางไงรถจะได้ไปได้
พลิกกลับผมว่าพลิกไม่ไหวหรอก
ไม่เนี่ยได้เป็นหนึ่งเลนแล้ว
หนึ่งเลยเลยเนี่ยพอแล้ว เอ้ยต้องไปอีกหน่อยไหมจริงพอปะวะ
ไม่ค่อยพอนะ
โหแต่ว่าต้องจัดจราจรดีๆนะมันมาทั้งไปทั้งกลับไง
ฝั่งนั้นก็ติด
อืม
ว่าไปได้แล้วไป